สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Kids Son นะครับ วันนี้จะพามาดูสื่อจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้ตีข่าวว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั้นเตรียมที่จะบินมาอุ่นเครื่องกับ SCG เมืองทองในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งสื่อจากประเทศญี่ปุ่นก็ได้รายงานว่าซัปโปโรทีมอันดับที่ 15 จากศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่น ก็เตรียมที่จะบินมาประเทศไทยในวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ซึ่งก็จะเป็นการออกทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศครั้งแรกอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีคิวอุ่นเครื่องกับ SCG เมืองทองในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับ ณ สนาม SCG Stadium ทางนี้ซัปโปโรก็จะได้ตัวเจ้าเจชนาธิปไปร่วมค้าแข้งในช่วงเลกที่ 2 ก็หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เซ็นสัญญาไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็โดยคาดว่ามิดฟิลด์ทีมชาติไทยนั้นจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะสมทบทีมจากเจลีกในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ ก็หวังว่างานนี้แฟนบอลคงจะได้เห็นเจ้าเจชนาธิปลงเล่นในนามของสโมสรซัปโปโรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Go Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ